สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับ
จ้า
อ่าสำหรับมือนี้กา เว้าถึง เลขรัฐบาลไทยเนาะ
จ้า
อ่ารัฐบาลไทยเบิดมือมือนี่
มื้อนี้เบิดมื้อเลย
อ่า
เพราะว่ามื้อนี้บ่มีลาวเด้มื้อนี้
บ่มี
จ้า
แล้วยังบ่พอมือนี่ ติดตามกันได้เลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ อีกหลายๆคลิปนะครับอีกหลายๆคลิปนะครับมือนี้โอ้ยมีแต่ที่เด็ด
อืม บ่ มื้อนี้
อ่ามีแต่ที่เด็ด
สิจัดเต็มเลยล่ะเถาะ
จัดเต็มมือนี่จัดเต็ม
คุณพ่อคุณแม่ออกจากหน้าจอบ่ได้เลยแม่นบ่
แมน หลังจากมือว่านนี่
<laughs>
เว้ากันว่าคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องเลขไทยของอาหลงดิ
อื
อ่าสิมาเว้าเรื่องเลขไทยของอาหลงมือว่านนี่อาหลงน่ะบู๊ยคักแน่
มนี่ล่ะ คัก
ไม่ต้องกลับนะครับ เลขลาวอาหลงไม่ต้องกลับ
จ้า แม่นจ้ะ
อ่ากระจังที่เว้ากับเซียนซองเนาะ
จ้า
เว้ากับเซียนซองว่าคันเลขอาหลงหลุดมาแล้วปั๊บมันสิมาเข่า
แม่น
คันเข่าปั๊บมันสิเข่าต่อเนื่องดิ
แม่น แม่นจ้ะ
อย่างหน่อยๆสองถึงสามงวด
พู้นแหล้ว
อ่าเลขอาหลงนะ
จ้า
อันนี้เว้าถึงหมายถึงเลขเล่าวดิ
แม่นจ้ะ <chuckles>
อ่าเลขเล่าวมือว่านนี่ เลขเล่าวมือว่านนี่อาหลงกับเข่าไปอิหยังก็ล่ะแปดหก
แปดหก ค่ะ
ไม่ต้องกลับนะครับ
แต่ที่จริงเลขลาวอาหลงเพิ่นบ่ค่อยได้กลับเดะ
บ่กลับบ่กลับ
ส่วนใหญ่สิถูกตรงตลอดเลยเนาะ
ส่วนมากอืม แต่แต่จริงๆกลับไว้ก็ดี ของซุ่มนี่นะ
น่ะ <chuckles>
อ่า
อิหยังก็บ่แน่นอนบ่อันนี้หนูเว้าถึงว่า
แมน
เพิดของเพิ่นน่ะนะ ที่เบิ่งมาทุกงวดทุกงวดที่เข้าของเพิ่นน่ะ
ครับ
เข้าตรงตลอดจ้า
อ่า เดี๋ยวจังไดกา อ่า ในส่วนของเลขเล่าของอาหลงนี่นะครับกระทารุ่นกันไว้ดีๆ
จ้า
มืออื่นเนี่ย
จ้า จ้า
ทารุ่นกันไว้ดี วันพุธเนี่ย
มื้ออื่น
มีที่เด็ดแน่นอน
แม่น มื้ออื่นมีอีกจ้า
อ่า
แต่ว่ามื้อนี้เอารัฐบาลไทยไปก่อน
แมนเอารัฐบาลไทย
จ้า
แล้วกา เอฟ ซี ท่านไหนที่ได้เงินนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ได้โชคดีกับอาหลง
อาหลง
นะครับกาเอาเงินไว้ก่อน เก็บเงินไว้ก่อน
จ้า
ถ่าใส่มืออื่นนะครับ
จ้า
เพื่อสมทบทุนให้มันได้กำไรขึ้นมา แล้วก็สิได้ไป
แม่น ใส่รัฐบาลไทยจ้ะ
ใส่อ่ารัฐบาลไทยนะครับ เอาก็สิมาเว้าเรื่องตัวเลข รัฐบาลไทยของอาหลงนะครับ
จ้า
เว้าถึงรัฐบาลไทยของอาหลงงวดที่ผ่านมานะครับ ให้ตัววิ่งก่อนนะ ตัววิ่งก็คือสามกับสี่อ่า แล้วก็ตัวรูดตัวเจาะ
อืม อา ๆ
ก็คือสี่กับแปด
สี่กับแปด
อ่า มันจับคู่กันมาเด้
เข้าทั้งเบิดเลย
อ่า มัน มัน มันมาเบิดตัววิ่งตัวรูดนะมันมาเบิด
จ้า
แต่เพิ่นมีอันนึงมันเขียนไว้ว่า อิหยังก็สามกับแปดนะ
เป็นตัวเดียวกันจ้า
ตัวเดียวกันนะว่าจัน มันมาพอดี มันมาน้ำกันพอดี
จ้า
บุญนำโชคเขียนไว้อ่าข้างๆกระดาษนะ
แม่นจ้ะ
เอามาเบิ่งงวดวันที่หนึ่งนี่ อ่า ที่สิถึงนี่ที่สิออกเนี่ย
จ้ะ
งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกห้านะครับ
จ้า
อาหลงไข่ตัวเลขมา วิ่ง สองกับสาม
จ้ะ
อ่าวิ่งสองกับสาม
จ้ะ
สามโตไหมาสี่หาง อ่าสามโตไหมาสี่หางครับคุณพ่อคุณแม่
จ้ะ
ห้า สามสอง นะครับ ศูนย์ สามสอง
จ้ะ
ศูนย์ สามห้า
จ้ะ
ศูนย์ สองหนึ่ง
จ้ะ
อ่าสังเกตได้ว่านะครับ อาหลงเอาเลขตัวเด่นของเพิ่นนี่แหละตัววิ่งตัวตัวเจาะตัวรูดนี่มาจับคู มาจับคูใส่นะครับเพราะว่าจะเป็นทั้งสามทั้งสอง อ่ามาจับใส่เลขสามตัวนี่
จ้ะ
กานั่นแหละครับเลขสามตัวที่ว่าไปทั้งเบิดบานนี้มาเบิ่งเลขสองตัวของเพิ่น
จ้ะ
เลขสองตัวให้มาหกหางก็มีสามสอง ศูนย์สอง ห้าสาม ห้าสอง
จ้ะ
สองหนึ่ง แล้วก็ห้าแปดครับพี่ซี่
จ้ะ
นี่เอาบานนี้โชว์ให้คุณพ่อคุณแม่เบิ้ง
จ้ะ
อ่าสีได้แคป สีได้จดไว้นะครับ นี่แหละครับคือตัวเลขเทิงเบิดนะครับรัฐบาลไทยนะครับของอาหลงนะครับ
จ้ะ ผู้ใดที่แบบรอคอยเนาะเพิ่นก็เห็นชื่อเสียงของอาหลงในเลขลาวมาแล้วนะ
ครับ
ว่าเพิ่นค่อนข้างที่สิ เป๊ะอยู่เด้การคำนวณของเพิ่นอ่าถ้าผู้ใด
อ่า
สนใจรัฐบาลไทยก็ถ้ามักตัวเลขของอาหลงก็ลองลองเบิ่งก็ได้เนาะ
ลองพิจารณาเบิง
จ้ะ
ลองเอาไปอ่า เบิงกับตัวที่เจ้าของมัก
จ้ะ
อ่าหรือว่าแนวทางดังๆว่าจะใส่
จ้ะ
เอาไปจับใส่ก็ได้ นะครับแต่ที่เด็ดเพิ่นคือตัววิ่งเด้อครับ
จ้ะ ใช่ค่ะ
เอฟซี ครับตัววิ่งเพิ่นนี่
เพิ่นเป็นคือตัววิ่งตัวรูดเทิงลาวเทิงไทยเนี่ย บ่ทันได้เคยพลาด
แมน
นะคะ
แม่นนี่หลี
จ้ะ
ยอมรับอยู่
ตัววิ่งตัวรูดเรา
แต่เส้นซองสังเกตบ่ว่าเลขเพิ่นนี่ สองกับสามนี่สามสอง
จ้ะ
อีหยังนี่ละสองสามสามสองนี่
จ้ะจ้ะ
ไปตรงกับอันนั้นดิ
ก็หนูว่าสิเว้าหนูว่าสิบอกอยู่เห็นแต่เลขสามตัวแล้วแม่นบ่ห้าสามสองนั่นใบไม้เห็นบ่
แมนไปตรงกับ
อ่ะ ศูนย์สามสองหั่น
เออ ไปตรงกับเลขไอ้ต้นพญาแย่แย่นะครับที่มือนั่นไปทายนะ
พญาแย่น่ะ อืม
อ่าที่ เว้าถึง คลิปอันนี้ก่อนคลิปเจ้าของบ้านเนาะ
จ้ะจ้ะอ่าป้าจ้ะเพิ่นฝัน
อ่า ป้าผ่อง ป้าผ่องฝันนะครับ แล้วก็ฝันว่ารถพังฝันว่าได้ไปจัดมีมนะครับไปจัดตกแต่งมีมคือจังสิมีงานศพตื่นขึ้นมาก็ได้ไปงานศพอีหลี
จ้ะ จ้ะ
แล้วรถนะครับในคืนเดียวกันนั่นละฝันว่ารถพัง
รถพัง
ตื่นขึ้นมารถก็มีปัญหา
ตื่นขึ้นมารถ แม่น
ได้เอาสร้างมาซ่อมฮอดเฮียน
จ้ะ
ทะเบียนรถก็คือ
สามสองสองบ่
แมนบอสามสองสองหรือสองสามสามนี่แหละ
นั่นล่ะ
อ่าครับท่าน เอฟ ซี ได้เบิ้งนี่จำได้อยู่
<laughs> ซึ่งก็เอ้ยจำประมาณนั้นน่ะมีตัวเบิ้ลอยู่น่าสิเป็นสามสองสองจ้ะก็คือเขาจับเป็นเลขสองตัวคือสองสามอ่าสามสอง
ครับ อ่า อ่า ครับ อ่าแล้วก็สองสอง
กับสองสองจ้ะ
บาทนี่พอหลังจากเบิ้งคลิปของอ่าป้าผ่องแล้วเนาะ
จ้ะความฝันเพิ่นแล้ว
ย่างไปเบิ้งต้นพญาใหญ่แย่ไหม
แม่น
ใบไม้ที่มันขึ้นไม้อะนะ
อ่าอ่า
จริงๆมันมีใบเก่านะใบเก่าคือเขียวเข้ม
จ้ะ จ้ะ
ใบใหม่คือ เพิ่งจะเริ่มแก่เพิ่งจะเริ่มเป็นใบแก่
จ้ะ เพิ่นคงจะปลงยอดแล้วแบบว่าเออสีแตกต่างจากใบใบแก่อยู่เป็นสีอ่อนๆ
อ่ามันเปิงยอดออกมา แมน
เห็น
บุญนำโชคไปเห็นเลขอันนี้สองสาม
อืม
สองสามหรือสองเจ็ดสองห้านี่ละ
จ้ะ
นี่ละวนๆเวียนๆเนี่ยนี่ละ
แต่หนูเห็นอยู่ในอั่นคอมเมนต์น่ะหนูอ่านคอมเมนต์น่ะ
อืม
เอฟ ซี เห็นเป็นห้าสามสองพู้นเดะ
อีหลีน่ะ
เออ
ห่วยบ่แม่นสิมาตัวนี้บ่
หนูก็เอ้า คือคือว่าเข้ากับอาหลงอีก
อืม
โอ้เว้าไปเว้ามาแล้วก็ยังบ่พอไปเข้าความฝันหนูอีก <laughs>
โอ้ นี่ก็ได้วนไรตัดเจ้าของ
แต่มันคืออั่นเดะ
แต่ว่าถึงสามนี่ก็มาแรงอยู่ดิ เลขสามนี่มาแรงอยู่ดิครับ เอฟซีครับ
อ๋อหนูก็บอกว่างวดนี้หนูมักเลขต่ำต่ำยังว่าหนูคิดว่าน่ะ
อืม เลขต่ำๆนี่หมายถึงอหย่างเนาะบัดนี้
เลขต่ำกว่าห้า <laughs> เลขแต้มน้อยๆนะคิดว่ามันสิมานะงวดนี้นะหนูว่านะเพราะว่ามันออกแต้มหลายๆไปหลายงวดแล้วนะ
อืม อืม ครับผม อืม เอฟ ซี นะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ล่องอ่าตัดสินใจเบิ่งเนาะในตัวเลขของอาหลงนี่
แม่นจ้ะ
บุญนำโชคว่า เพิ่นมีที่เด็ดแน่นอน
แม่น
เลขอาหลงเพิ่นมีที่เด็ดแน่นอนนะครับเอาเดี๋ยวสิอ่านให้ฟังอีกเทื่อนึงโชว์ให้พร้อม
จ้ะ
นี่ นี่คือตัวเลขรัฐบาลไทยของอาหลงนะครับ
จ้ะ
อ่าประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกห้า ตัวเลขวิ่งที่ได้มากก็คือสองกับสาม
จ้ะ
อ่าเลขวิ่งที่ได้มากคือสองกับสาม
จ้ะ
เลขสามตัว มีมาสี่หางนะครับมีอะไรบ้างบุญนำโชคจะอ่านให้ฟัง ห้าสามสอง ศูนย์สามสอง
จ้ะ
ศูนย์สามห้า ศูนย์หนึ่งสอง
สองหนึ่งบ่นั่น
ฮะโอ้ศูนย์สองหนึ่งโอ้ย เผามาแล้วก็เป็นจังสี่เนาะบุญ้นำโชคนะ
โอ อืม
ขอโทษขออภัยคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับผม อ่า บาดนี้มาเบิ่งในส่วนของ เลขสองโตหกหางเนาะ
จ้ะ
ก็มี สามสอง ศูนย์สอง ห้าสาม ห้าสอง สองหนึ่ง แล้วก็ห้าแปดครับ
จ้ะ
อืม บ่ว่าสิเป็นในส่วนเลขสามโตหรือเลขสองโต ให้คุณพ่อคุณแม่ เบิ่งดีๆ
จ้ะ
ก่อนที่สิลงทุนนะครับเอาเดี๋ยวให้แคปหน้าจอให้จดก่อนใกล้ๆเอา
จ้ะ แต่เว้า
เอา
เว้าเลขเพิ่นนี่ถูกใจหนูอีหลี คือจั่งว่าหนูว่านั่นล่ะ
เป็นยังไง
หนู หนูมัก ไอ้ งวดนี้หนูมักเลขแต้มน้อย ของเพิ่นก็แต้มน้อยเบิดเกือบเบิดทุกอันนั่นน่ะ
โอ้ เอาง่ายๆว่าวันนี้อ่างวดนี้เซียนสองชอบอ่า คิดว่าเลขจะไม่สูง
ใช่ค่ะ <chuckles>
หมายถึงยังไงอ่ะหมายถึงคิดว่าเลขเนี่ย
อาจ บ่รู้ว่าอาจสิเป็นล่างรึบนเด้อ แต่ว่าหนูรู้สึกว่ามันสิมีคู่หนึ่งจับมาแล้วมันสิเป็นคู่น้อยน้อยแหม
สิต่ำต่ำกว่าห้าสิบลงมา
แม่นแม่น
อ๋อเอาอันนี้กามักไผมักมั่นเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เอฟ ซี กา อ่าลองพิจารณาเบิ่ง
แม่น
ทุกอย่างนั่นละอืม บ่บ่ว่าแต่ทุกอย่างทุกสำนักนะครับพิจารณาเบิ่งดีๆอ่า
<chuckles> จ้ะ มันบ่มี มันบ่มีสำนักใดร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกเรานำเสนอให้เป็นแค่แนวทางจ้ะ
แมนแมนแมนถูกต้องถูกต้อง แมนแมน
ก็บ่มีไผรู้แล้วก็บ่ได้แบบ บ่มีไผรู้ล่วงหน้าว่าตัวเลขมันสิออกอิหยังกันแน่นะคะ
แมนแมนครับ
อันนี้คือการคาดเดา
แมนการคาดเดาอะล่ะ
คาด คาดว่าจะมาตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
ห้วยคันรู้ล่วงหน้าก็ ขายเฮี้ยนซื้อรถอะเนาะซื้อเลขนะ ขายมีหยังขายเบิดนั่นล่ะอันใดขายได้นะ
แม่นอยู่ดอก
อืม
ข้อเนี่ยเอากลับมาเอาไปขายอีก มาเอาไปอีกแล้วบัดนี้
เอาอย่าเพิ่งเว้าอย่าเพิ่งเว้ามันมีที่เด็ดอยู่เนาะ
เตรียมรัฐบาลไทยอีกแล้วบ่ บ่ อ่ะ
เออมีที่เด็ดอยู่ อ่าสิเอาขึ้นนะคักแต่นี่งวดนี้นะ
<chuckles> อืม เอ้า
เอาก็ชัดเจนนะครับคุณพ่อคุณแม่สำหรับอ่าตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของอาหลงนะครับ
จ้ะ
ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่าน
แม่นจ้ะ
ผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่แปดริ้วนะครับ
บ่
อ่าเอาอีหลีเพิ่นอยู่แปดริ้วถูกต้อง
อ้าวบ่อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าเพิ่นอยู่จางเศร้าแปดริ้ว
<chuckles>
มากระจัดขัดกระพาน
จ้ะ
นะครับบุญนำโชคกับบริหมายความว่าตัวเลขของอาหลงจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ใช่ค่ะ
จังใดก่อนอ่าสิจากกันไปนี่บู๊ยบอกคือจังสิไปใส่เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับผมช่วงนี้
แม่นจ้ะ
ตั้งช่องนะครับที่ลงคลิปไปก็บ่ค่อยไปเตือน เอฟ ซี กะ
แม่น
เขามาเบิ่งทางหน้าช่องก็ได้มีมีข่าวสารอย่างใหม่ๆทุกมืออัปเดตทุกมืออยู่แล้วเขามาเบิ่งทางหน้าช่องเอากันครับ
จ้ะ จ้ะ
คันมือใดมันบ่เตือนเนาะว่าเอาเป็นหยังบุญนำโชคขึ้นเงียบแท้มือนี้ขึ้นเงียบแท้เขามาเบิ่งหน้าช่องบุญนำโชคเลยนะครับผมมีข่าวสารลงคู่มือ
จ้ะ แม่นจ้ะ จ้ะ
เนาะ
จ้ะ
ก็ชัดเจนเนาะเอาได้เจอกันคลิปหน้าครับ
จ้ะ
เอฟ ซีครับขอบคุณครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ